ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ป๊าป๊าที่นี่เขามีประมูลรถไปหรือยังอ่ะ
ไปแล้วตอน
เท่าไหร่อ่ะ แพง
คันป้า
แพงสุดเท่าไหร่อ่ะ
แพงสุดนั้น100 กว่าล้าน
แก๊งไหนอ่ะ
แพงสุด น่าจะโนซอฟ
อ๋อ เอสเขามีเสียเหรอหรือมันเป็นเงินแก๊งอ่ะ
ฮะ
เขามีเสีย เอสเขามีเสียเหรอหรือมันเป็นเงินแก๊งอ่ะ
ฮะ
เขามีเสียหรือเป็นเงินแก๊ง
ไม่รู้ไม่รู้เลย
งั้นตอนนี้ แก๊งไหนโตที่สุด
แม่ทีอะไรไหม TXD
อันนี้
MD อ่ะ
เป้ย เอาเบ
คร
ยั
บสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะวันนี้ลุงหม่องด้วย
สวัสดีครับพี่หมองสวัสดีค่ะ
ลุงลุงลุง
อ๋อลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
<laughs> สวัสดีค่ะ
ลุงหม่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่สวัสดีครับ
โอ้โหทำไมทำเสียงอันนี้อ่ะ
อ่า
เจ้าอันนี้อะไร
มีเสียงอันนี้อ่ะ เสียงนาริกเลลี่อ่ะ
คืออะไรอะลี่ลี่คืออะไรยูอีทำไมว่าไป
ที่ป๊าป๊าทำนี่แหละ
ป้าก็คุยกันหนูปกติ เนี่ยปกติ
อุ้ย
ใช่ไหมครับป้าเป้
แฟนป้าดาบับเป้ยหัวสีฟ้าเหมือนกันด้วย
ครับ ฮะ ไหนหัวสีฟ้าไหน
อืม ได้ยินเสียงชื่นใจพี่ตาพี่ตาพี่ตา พี่ตา บอกเลย
<laughs> หนูไม่น่าเลย เลี้ยวผิดซอย
ทำไมเขาบอกเขามีแฟนละใช่ไหม
ใช่อุตส่าห์ไปถามให้แอปเป่าเปย
โอ้โหทำให้หนูด้วย
ป๊าป๊า
อย่าเลยป้าเป้ยป้าเป้ยมีแฟนอย่าเพิ่งมีแฟนเลย เป็นเด็กอยู่ไม่ใช่หรอ
มีเลยเป่าเป้ยมีแฟนได้แล้ว
อย่าเพิ่งมีเลยใช้เขาเรียกว่าใช้ชีวิตวัยเด็กอ่ะ
แล้วชาลอนไม่เล่นแล้วเหรอ
อ๋อ เล่นค่ะเล่นแต่ว่าตอนนี้น่าจะตกปลา
พี่เขาขังเล่นน้ำแล้วน่าจะยังอยู่แบบเราไหม
มาหรือเปล่า
แล้วหนูไม่ตกเหรอ
เป่าเป้ยลุงมองถามไม่ตกปลาเห
หนูไม่ตกปลาเหรอ
คะ
รอ
อ๋อยังค่ะยัง
หนูฟาร์มอะไรหนูฟาร์มอะไร
ช่วงนี้ก็ขุดหินเหล็กไม้ค่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ได้อยู่กับหนุ่มหรอ
ใช่หรอ
หนุ่มอ่ะเหมือนอยู่กับหนุ่มหน้าตู้เลย
อ่ะฮะ
แต่หนูคงไม่เจอพี่หรอกหนูคงมองพี่ห่างตาใช่ปะล่ะ
หนูเห็นอยู่
หนูไม่มองพี่เลยบอกไปเป่าเป้ย
<chuckles>
ค่อยชื่นใจหน่อยพี่ตาพี่ตา
พี่เราคนนั้นไปไหนอะ
ป๊าป๊าทำไมมายืนตรงนี้ดิ
ฮะ
มองมายืนฝั่งนี้ มอง
เดี๋ยวป้าเป็น back ให้เดี๋ยวป้าเป็น
มานี่
back ให้เอง
ไม่เอานี
เดี๋ยวพวก sniper มันซุ่มยิง
้ แต่นี้มายืนตรงนี้ มอง มองว่ามายืนตรงนี้ ไอ้ป๊าเป้ยยืนตรงนี้เออคุยกันห่างๆ
ทำไมอ่ะทำไม
อย่ายืนใกล้น้อง
ทำไม
ป๊าป๊าแก่แล้วอ่ะ
แก่แล้วทำไมแก่แล้วแล้วทำไมป๊าป๊ายืนไม่ได้
อันนี้ป๊าป๊า
คือป๊าป๊า ไม่ได้จะอะไรป๊าป๊าก็แค่ยืน
ชัวร์ Are you sure
เออ เชื่อ
เออป๊าเป้ยต้องเรียกป๊าป๊าพี่ว่าลุงเพราะว่าพี่เป็นพี่เป่าเป้ย
โอเคครับ
เป็นลุงก็ยอมเป็นลุงก็ยอม เฮ้ยไม่ตามขอบคุณครับ10 gift sub เฮ้ยครั้งนั้นเนี่ย นานๆมาทีนะนานมาทีจ้ะ
โอ้ยเช้าว่ะ
โอ้ยเหนียวซ้าย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำไมหนุ่มๆที่นี่เขามีแฟนหมด
ไม่น่าเลยเรา
ไอ้เหี้ยไอ้ตะแก่โฟไม่ฟังฟรีนะเว้ย วิมาละ
อ๋ออันนี้มันจูนี่
ไอ้เหี้ย
อะไร
ไม่ตามขอบคุณครับไม่ตามขอบคุณครับไม่ตาม
ไม่มีอะไร
มีข้าวปะขอข้าวหน่อยดิ
ขอบคุณครับ
ไม่มี
แล้วแต่อะ
แล้วแต่
ไอ้จีโจกระเป๋าอะไรน้องมาดิ
อะไรนะพี่ชาย
มากระเป๋าเลย
110ครับรูปหล่อขอหน่อยดิ
เหรอครับ
หิวมากขอบคุณครับพี่ชาย
อุ้ย
อยากได้หมูอ่ะ
พี่อรนป๊าป๊าจะเอาไปใส่แล้วป๊าป๊าบอกป๊าป๊าจะไปเลี้ยงให้
อ้าวแล้วหมูอโลนอ่ะโอ้ขายทิ้งมาละเสีย
ฮะ เออ
ขาย
เออ
ขายทิ้งเลย
ทิ้งมาละ
ขายหมูตัวเองทิ้งจะมาขอหนูใส่หรอ
ใช่
ไม่หนูจะให้
เอ้า
ป๊าป๊าไปเลี้ยงตกปลากับสาวมีความสุขไหมอ่ะ
ใครบอก
ป๊าป๊าบอก
ยังนะ
<laughs>
เดี๋ยวจะเป็นพวกป๊าป๊าก่อนนะป๊าป๊าจะพูดว่าป๊าป๊าบอก
รับเลี้ยงครับรับเลี้ยงหมู
เอาเดี๋ยวเลี้ยงหมูไปนะเดี๋ยวผมเลี้ยงหนูเอง
ขอซื้อหมูต่อได้ไหมขอซื้อหมูต่อได้ไหม
อะไรอ่ะ
ขอซื้อหมูต่อ
ขอซื้อหมูต่อเหรอไม่เอาไม่ขายหรอก
ไม่ขายเหรอ
โจโจโจ
จะเลี้ยงมันไว้
โจคนนี้โจ
เอามันก็ไม่ได้ไปไหนไงมันก็อยู่นี่
ไม่เอาเดี๋ยวเผื่อมันจะไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นไม่ให้หรอก
ไม่อยู่จะเก็บไว้
เอาหมายถึงผู้หญิงไม่อยู่เหรอ
หมูมันถึงหมู
อ๋อ
ขอบคุณพี่ตามนะครับผม
ป๊าเบ้ย
ครับ
เอ้ยไม่หรอกเมื่อกี้ป๊าป๊าบอกป๊าป๊าจะเลี้ยงหนูอะไร ปล่อยให้น้องหนูมีอนาคตเถอะ
ก็เลี้ยงนี่ไงเลี้ยงให้เติบโตเลี้ยง
พี่โรซาฟาร์ม
ข้าวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องโตปะใช่ไหมป้าเป้ยหนู
ไม่
ใช่ค่ะ
ป๊าเป้ยหนู ป๊าเป้ยหนู
โจ โจโจปะเนี่ย
ว่าใช่ไงใช่ว่าไง
ทำอะไรอ่ะ
รอยดอก
ที่หนึ่งอะนะ
เออ
ยินรออย่างเงี้ยนะ
จะให้ไปทำอะไรอ่ะ
แล้วคนนี้เขานั่งแอคอะไรเนี่ย
มีอะไรให้ทำไหมล่ะถ้ามีก็ไป
เออน่ะดูหน้าตามันอะ
เย้ ดูโทรศัพท์ดิ
ไม่รู้เลย
ใส่ใจลูกดิ
ไม่มีอะไร
iPhone 15 Pro Max
ทำเลย
ดูก่อน
ว้าวด็อกเตอร์ชินจา
ตายเลยครับ
ไม่มีอะไรรู้อยากเล่น
ฮะ ปิดประตูได้
ครับครับ
ปิดประตูได้
ป๊าหนูอยากได้กระเป๋าอันนี้อ่ะ
ป๊าป๊าไม่แลกไว้ดิป๊าป๊าแลกหมวกอ่ะ
นี่หมวกอันไหน
เนี่ย
แล้วแรกทำไมไม่ใส่อ่ะงง
มันหัวโต
นี่
อันนี้จากคินเอ้ยจากไอ้สุ่ม ใช่ไหม สองอันนี้ที่นู่นก็มีแพงมาก
ใช่
โอ้โห
เท่าไหร่ที่นี่เท่าไหร่
ที่นู่น ไอ้ตรงปากน่าจะประมาณ 8M มั้ง
อ๋อแล้วข้างหลังอะ
ข้างหลังไม่แน่ใจอ่ะ
แต่ข้างหลังถูกกว่าใช่ปะ
ผมไม่ค่อยผมรู้สึกไม่ค่อยอยู่เลยเนาะ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ วันนี้
มาว่าไงว่าไง
โอ้ย เอาเลยจะยืนข้างน้องทำไมเนี่ยมองหน้าน้องหนูทำไมอ่ะ เอ้า
ไม่ได้มองหน้า
ทำไมหนูเข้ามาไม่เห็นมีใครมองหนูแบบนี้
ก็ได้ไงลูกป้า ไอ้แบบไปหนูอยู่แก๊งกันนี่ใช่ไหม พี่เห็นอะอยู่แก๊งแล้วปะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แก๊งหญิงล้วนอะเนี่ยอยู่อีน้องหนูเนี่ย เป็นตัวตึงไปละ
เออรู้เรื่องเขาดีเนาะมอง
ก็เห็นโอ้
ป๊าม้าหนูอยู่แก๊งอะไร
หนูอยู่ SMD
ชื่อเต็มเต็มดิ
FMD Formula
เออฟอร์มูล่าวัน
อะไร โคตรมั่วเลย
ทำไมป๊าป๊าโง่อะ หาคนสอนภาษาอังกฤษอยู่
มั่ว อ้าวแล้วเดินไปทำไมชอบอยู่ตรงนั้นกันเหรอวะ ฮะ เสียงหนูมันไม่ขาวเท่าน้องหนูนะเอา
ยุยเบาๆหน่อยยุย
ใช่
เอา เอา เดี๋ยวนี้
โอ้ป๊าป๊าโอ้ มามากอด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 มามามา
เดดี้
โอเคโทษทีโทษทีโทษที ไม่ป๊าป๊าเห็นเวลาเห็น เพื่อนน้องหนูอะก็เหมือนแบบเป็นลูกอีกคนหนึ่งเลย แต่ไม่ใช่ลูกนะเออมันเหมือนแบบเป็นเด็กอะเป็นเด็กน่าเอ็นดูทั้งสองคนเลย
เหรอ มองเป็นลูกใช่ไหม
ไม่ยังแค่น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูทั้งสองคนเลย แต่ก็น่าดูสุดก็คือหนูอ่ะ
เธอ
หนูปาเป้เอ้ยหนูยูอีหนูยูอี
พี่โลน พี่โลน อโลน
เป่าเป้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ค่ะเป่าเป้ย
อย่าเสียงดังดิ
เอา
ใจ
จูไม่เป็นไรจูไม่เป็นไร
ตกใจอ่ะพี่ผม
เอา
ชื่อ
ป๊าเป้ย
ตกใจอ่ะ
เป่าเป้ยค่ะ
พี่ขอร้องเลยเอ็งกลับไปเถอะเว้ย
ปลอบหน่อยได้ไหมครับผมตกใจ
เอ็งมาแต่ไหนเอ็งกลับได้ไหมอ่ะ
ไม่อันนี้ ปาเป้ยหนูไม่ใช่ไม่พี่ว่าเลยนะคือสงสารแบบเขาเรียกว่าไงสงสารหนุ่มชายฉกรรจ์ที่มีแบบ21คนอะไม่มีหญิงแล้วอะ
เราเล่น มีเมียกันหมดแล้วตรงเนี้ย
<laughs>
<coughs>
<laughs> อันนี้
พอเดี๋ยว
<coughs> พี่เป็นลุงก็ดีใจแล้วไอ้โจ
ฮะ
พี่เป็นแค่ลุงพี่ก็ดีใจละ
อันเนี้ยป๊าพี่เป็นลุงอันนี้เสื้อขาวก็เป็นลุงอันนี้เป็นพี่ได้ จูเป็นพี่คนเดียวนอกนั้นลุงหมดอันนี้ก็เป็นลุง
มี อันนี้เขามีปลายังอ่ะ
ใครเขาบ่นอะไรกันวะ
อ๋อ
เย็ดเย็ดเย
มีแดดยังครับมีแดดยัง
ลุงดุทำไมอ่ะ
็ดเย็
มีแล้วค่ะมี
ด
แล้วลุงโฟกจะดู
แล้ว
ฟอร์ม
ทำไม
สนใจรับเพิ่มไหมครับแดดสเต็ปแดด
ฟังฟรีมาถึง
ไม่ดุทำไมอ่ะ
โอ้ตายแล้ว ลุงโฟก
ว่า
ทำอะไร
รอ airdrop ตีหนึ่งนี่ไง ใครเขาย่อแล้วมองได้แฟนได้แฟนไอ้ยได้สาวใหม่เหรอ
ไม่ใช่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 ครับเขาเรียกว่าอะไรลูกหลานใช่ไหม
มอง
ที่นี่มันถีบลงรถได้ไงวะมอง
หลาน
เออหลานฮะ
เอฟค้างพี่
เก็บค้างไม่ได้หรอ
ได้ได้แต่มันเป็นอัตราสุ่ม
แล้วเขา
ใช่เหรอหลานเหรอ
ใช่ใช่น้อง
หลานหลานรักมากไหม
แดดดี้
ก็ตอนนี้ผมมีหลานคนเดียว
อ๋อมีหลานแค่คนเดียวเลย
เออที่พามารู้จักนะเอ้ยหลานสองคนนะ
มันไม่ถีบ
อ๋อ
ปอบเป้ยกับ
มันไม่ถีบมัน
ไม่มันต้อง
ชารอน
ไม่ถีบ
อยู่ฝั่งคนขับอย่างเดียว ต้องให้เขาอยู่ฝั่งคนขับอย่างเดียวฝั่งคนนั่งมันไม่ถีบ
ใช่ไหมตอนนี้ยูอิป๊าป๊ามีหลานให้สองคนใช่ไหมชารอนแล้วก็ปอบเป้ยใช่ไหม
หลานก็คือหลานดิ
ก็ใช่ไงหลานสองคนไงก็คือที่หนูพามารู้จักอะน้องหนู
แต่ภายในแก๊งถ้าเป็นหลานนี่คือสเต็ปหมดนะ
ไม่ไม่มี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 
ไม่มีหรอก
อืมนั่นแน่เอาดีๆมอง
หลานคือหลาน คนที่ผมเป็นลุงผมก็ยอม
ไม่เห็นถีบเลย
<laughs> คนที่ผม
กด F ค้างแล้วก็
อ๋อเป็นลุงได้เลยไม่ติด
ไม่ไม่ไม่เป็นลุงเป็นลุงเป็นลุงผมเป็นลุงเป็นลุง
อ๋อเป็นลุงได้ไม่ติดเลย
ไม่ไม่ไม่น้องเขาอันนั้นเป็นเด็กอยู่
ไหนไหนไหนน้องคนไหนวะอ๋อเพิ่งเห็น
เนี่ยมาปาเป้ยปาเป้ยมาสวัสดีคุณตาหน่อยเหรอ
อ่า ทำนี่เซียนอ่ะทำเนี่ย
คุณตาคุณตา
สวัสดีครับคุณตา
อ๋อพอกูได้ยินเสียงกูรู้เลย
คุณตาคุณตา
รู้จักเหรอลุง
คุณตา
ไม่ไม่กูรู้เลยไอ้หมองคิดอะไร
เอ้ยทำดีๆ
มอง
เนี่ยทำไมอ่ะทำไมถึงว่าผมอย่างนี้ว่าลุงเออผมไม่เข้าใจ
ทำดี
<laughs> กูว่าแล้วแหมอยู่ดีรับเป็นหลานเลยนะ
เอ้ยหลานนานแล้ว
ยังไว
เขาเป็นน้องยูอีเออนานแล้วโห4-5
ใช่เหรอ
เดือนแล้วมั้ง
อ๋อ
ใช่ไหมยูอี
2-3 เดือนเถอะ
อ๋อโอเคโอเค
4-5 เดือนที่ไหนยังแก๊งป้ามาลงถึงแล้วเหรอ
เวลา เวลาผ่านไปนานผ่านไปไวไงป้าก็นึกว่าแบบนั้นแล้ว
อืมอืมอ่ะ
หน้ามืดตามัวเนาะ
เอ เห็นเด็กดงเด็กๆไม่ได้เลยเนาะ
อะไรยุนี่ก็เขาเป็นเด็กเขาต้องเอ็นดูมาธรรมดาป้าลุงถูกต้องปะ
อ่า
ป๊าเหมือนกามอ่ะ
อ่ะ
ใช่เอ็นดูแหละเอ็นดูแหละ
อันนี้ให้หนูบับเปิ้ลพูดดีกว่าเหมือนไหม พี่แค่เอ็นดูหนูใช่ไหมถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่
เออให้เขารู้ให้เขาบอกความรู้สึกของเขาเองดีกว่าอ๋อไม่เป็นเราไม่แบบอันนั้น
ให้เขาตามแฟนมากระทืบอ่ะ
ไม่เขาแต่ผมก็ไม่อะไรผมก็เป็นลุง
อ๋อ
มีใครรับปูนไหมครับ
อ๋อโอเค
เท่าไหร่อ่ะ
4,000
ผมเพิ่งไปรับมาเนี่ยถุงละพัน
อารมณ์เอาปูนมาเอาปูนผมเอา
ซื้อมาทำอะไร
ไม่รู้เขา
ปูนครับเดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านสร้างเรือนหอหน่อย
แล้วดูเดือดร้อนไงผมก็
ให้
รับ
เลยช่วย
ลูกสาวผมให้ลูกสาวผม
กี่ถุงรับกี่ถุง รับกี่ถุง
ถุงเดียว
อืม
เยอะมาก
นี่คือผมทำให้ไม่ใช่ชื่นใจน่ะ
เต้ยทำอะไรต่อ
ไม่รู้เลยค่ะไม่มีอะไรทำ
ไปพักกี่โมงเนี่ย
น่าจะสักตีสี่ตีห้าไหม
โอ้ยอยู่นานด้วย
โอ้ ถึกเหลือเกิน
อยู่นานด้วย
โอ้ย
นี่ไง
มือต่อเดี๋ยว
เออ
นี่ฟอร์มเมอร์โจ้ไหม
ฮะคืออะไร
ฟอร์มเมอร์จัดอะ ฟอร์มเมอร์มาก
ฟังตลอดฟังฟรีเลยเนี่ย
อะ
ฮะ
ฟังฟรีก็ไอ้เฮียแล้วงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอย่างนั้นอ่ะ
อาเฮเนส
ก็ลงไม่ขึ้นโกเหรอวันนี้
ไม่วันนี้หยุดวันนี้เดี๋ยวไปตีหนึ่งแล้วไปแล้ว
โอ้
ไม่
มองอยู่นานปะ
พักว่าง
นานนานนานพี่ก็จะอยู่ตีสี่ตีห้าเลย
อ่าโอเคพี่แกผมได้ดิได้เลยได้เลย
เหี้ยจัดไอ้สัสี
เดด
ไม่อะป้าอยู่นานสินะป้าพอทำหิน
มันทำอะไรหรอ
ก็ถามปั๊บเป้ยเดี๋ยวปั๊บเป้ยก็เห็นว่าพี่ทำหินปะ ทั้งวันทั้งคืน
อืม
ชอบนะ
เหี้ยจัด
เรื่องทำเห็นไม่ค่อยเห็นค่ะ
อ่ะฮะเห็นที่แบบพี่เห็นพี่ก็เห็นอยู่
พี่อะไรลุง
เอาเฮลง
ไอ้ดอกมันกี่โมงนะตี 1เหรอ
ตีหนึ่งตีหนึ่ง ชีวิตไม่ชี รู้สึกว่าวันนี้แบบ
ปอเปอร์ไปแต่งตัวกันดีกว่าปะ
มีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย มีรถปะล่ะเดี๋ยวไปส่งไป
ไม่ต้องน้องเอามอไซค์มาปะ
ใช่ค่ะใช่
ไปกับน้องสองคนป๊าป๊าอยู่นี่แหละ
เป็นบริการดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บเดียว
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปแล้วมันจะไป <laughs> ไปให้หนูเดินไปเหรอ
มันต้องมีคนอันนั้นหนึ่งคนอะ
เนี่ยหนูไปกับน้อง เป้ยเป้ยขึ้นมา
ไปแทงพี่ไปไป ไป ไป
<laughs>
แทงพี่ไปแล้ว
ป๊าป๊า ป๊าโอ้ป๊าป๊าอย่าโรคจิตดิ
โรคจิตอะไรแบบพี่ก็ รู้
ป๊าป๊าอะไรเนี่ย โอ้
ยี่ป๊าป๊าไม่ได้เจอหนูมานานอ่ะทำไมป๊าป๊าอยู่กับหนูไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะถ้าไม่มีป๊าเป้ยป๊าป๊าก็บอก
อยู่
ยีอีไปเลยลูกไปเลยอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้หนูเห็นตอนแรกป่ะถ้าป๊าป๊าไม่อยู่กับหนูอ่ะป๊าป๊าก็ไปนานแล้วแค่ป๊าป๊าเหม่อแป๊บหนึ่งป๊าป๊าได้ยินเสียงหนูนิดเดียวป๊าป๊าก็แบบมาหาหนูเลยพูดกับหนูเลย นี่ถ้าแบบไม่เห็นหนูไม่สำคัญนะป๊าป๊าก็ผ่านก็ได้ปล่อยเหม่อยาว
ไม่มีอ่ะ
ๆใช่ไหมครับป๊าเป้ย
เหี้ยใบไอ้
ครับใช่
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
ป๊าเป้ยมานี่เสียงละลิละลี่ ตายก็ยอม
ไปพี่ไปตรงนี้ก็ได้ หนูก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากับ ลูกพี่ไป
ม้าแต่หนูจะไปจีบหนุ่มนะป๊าป๊าจะไปด้วยเหรอ
ไปอะ ป๊าป๊าว่างครึ่งชั่วโมง ด้วย
โอ้
โอเคแล้ว
คืออะไรเขาก็ขับรถตามมา
เหมือนชอบกันเนาะ
อะไร
ไม่มีอะไรหรอก
ทำไม ป๊าป๊าก็มาดูแลหนูและเพื่อนของลูกเอ้ยน้องของลูก ช่วงนี้เอ้ยมันมีปล้นแล้วนะยุย
วิวอีพกของเยอะมากเลยในตัว
ใช่มันมีปล้นแล้ว
มันปล้นได้แค่งานดำป่ะหรือทุกงานอะ
ถูกงานดำงานดำงานดำ
โอเค
ป๊าป๊าก็เลยมาปล้นเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาดูมาดูมาดู จุกจุก จุกไปก่อนดิ
คืออะไร
ไปดิ
ไปเหี้ยอะไรไม่เอา
ทำไม
เติร์ก
อ่ะ
เติร์กโนเลิฟจับอะ เป็นอะไรหายใจทำไม
มีพลาดแล้วนะ
หืม
มีพลาดปะนะ
พลาดอะไรชีวิตรักแก๊ง พูดมาตลอด
ไอ้จูนไม่หญิงแน่ๆเลย จูมีหญิงแน่เลยใช่ใช่จริงอะ
จากป้าแก๊งก่อนเถอะ
พี่ก็เก่งก่อนเธอ
โอ้โห
ไอจูรู้จักจักรจันทร์งวงไหม
อะไรนะ
จักรจันทร์งวง
จักรจันทร์ห่วงคืออะไร
เฮ้ย
คืออะไรไม่เข้าใจ
มันคือจักรจันทร์ที่มีงวง
คืออะไรนะ
มันคือจักรจันทร์ที่มีงวง
ปัญญาอ่อนไปเนี่ย
ไปดูข่าวเฉยดูข่าว
อะไรน้องพี่ชาย
ไม่เปลี่ยนทรงผม
อยากเปลี่ยนสังคมไหมจัง
เฮ้ยแก๊งพี่คุโรนี่
ไปขึ้นมา
ขับไปด้วยขี้เกียจครับ
มันอยู่กับลูกอยู่กับลูก
อ๋อ ผมจำได้แล้วคือคนเนี้ย ผมกับไปเคยเห็นเขาอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าแลนน้ำเงินเนี่ย ตอนนั้นผมแต่งตัวกับไปเป็นเด็กช่างไง
รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ
เออผมจำได้ผมเคยเห็น
หนุ่มบึมอ่ะทรงเนี้ย
คืออะไร
อันนี้ผมอันนี้ให้นะคือที่ตามเนี่ยคือให้ไปตามอันนั้น คนที่แบบไม่ค่อยได้มาแล้วแบบมาปุ๊บอยากให้แบบมีความสุข จริงไหมพี่ตาม
ส่งเงินแก๊งอ่ะอ๋อง
ต้องรอยหนุนอะ ไม่รอยหนุนเหมือนกัน
มีเท่าไหร่ละมีตังค์เท่าไหร่ละ
พี่ส่งไปแล้ว
ใช่หรอ
เออ
ไหนไหนเปิดดิ เปิดบัญชีดิ ดีเลยเนาะ
10 วิ
ใช่หรอ
ไว้จูเปลี่ยนผม นี่ <coughs> ส่งนี้โอเคไหมครับบอกเลย
คะ
โอเคไหมส่งนี้
โอเคค่ะโอเค
ถ้าเป็นหนูตลกอะคุยกับพี่ได้หนูตลกอะ
ไม่ได้ตลกค่ะก็น่ารักดี
อืม หนูไม่เปลี่ยนเหรอ ไม่ใช่แก๊งหนูนี่ใช่ไหม นี่เพื่อนหนูปะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
เพื่อนดูเหม่อนะ
แต่ใครหนูก็ยังไม่รู้เลย
ฮะ ใช่เหรอหนูยังไม่รู้จักเพื่อนหนูเลยนะ
คนนี้หนูไม่แน่ใจชื่อโซเฟียหรือเปล่า
มาดิมาดิมาดิมา รองเท้าสิ
โซเฟีย
ฮะ
โอ้โห
สวัสดีครับนี่พี่ป๊อปเป้หรือเปล่าครับ
ใช่
หนูชื่อแบตเตอรี่
จ๋าลูกป้า
มีรอหน้าร้านดิ
โอเคครับ
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ ไปวุ่นวายอะไร
นี่เพื่อนบับเป้ยเหรอ
ใช่ครับใช่
เอ๊ะถามได้ไหมครับใครเป็นหัวหน้าแก๊งนะ
พี่โคโรไง
อันนี้พี่ถามได้ไหมทำไมหนูสองคนถึงอยากเข้าถ้าอยากแบบเป็นส่วนหนึ่งในแก๊งหญิงล้วนของโคโลอ่ะ ถามได้ไหม แบบทำไมถึงแบบอยากเล่นแก๊งอะไรเงี้ย เอา เอา จูดี้ใช่ปะ
ได้ยิน
ฮะ โซเฟีย
ครับครับผม
ทำไมเงียบกันอ่ะไม่ทำไมตอบว่าไม่เป็นไร
พี่ขอชื่อแบตเตอรี่
ฮะแบตเตอรี่ อ้าวแล้วหนู เอาเห็นว่าเป้ยเรียกโซเฟียพี่เรียกว่าโซเฟีย
โซเฟียชื่อมัม
นั่นไงไอ้เหี้ยนี่
นี่ก็ลืมเหมือนกัน
ว้าวหนุ่มไกอามาได้ไงเนี่ย
นี่หนูจำพี่สาวได้
คือแบบต้องเข้ามาลงพื้นที่เองอ่ะ
เอาเราไม่ที
โอ้ยมีแต่พวกหมาเก่
เฮ้ยบทอะไรเฮ้ย
เอ้ยโจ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 เจน้องเหนือโจโจเจเหนือโจเจเหนือ
แม่น่าจะไปต่างประเทศครับ
อ๋อโอเคครับ
เจอกันครับผม
ค่ะไว้เจอกัน
จูจะต่อยดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาได้ไงนะพี่ชายผมคิดถึง
เหมือนกัน
พี่ป๊าเป้เจ็บไหมเป็นไง
คือไม่มีวิก
เดี๋ยว
อาเธอร์
พี่จะห้ามน้องพี่หน่อย มันจะข้าง ไอ้เธอเป็นไงบ้างน้อง
มาไงเนี่ย
ครับพี่ ไม่รู้ขโมยมาที่แลนด์
พี่มีรถไปว่ะ
ไม่ผมไปถอดเกาะออกก่อนนึง
เออ
ไปครับไปไปด้วยผมไปด้วยผมมีรถ
มันก็ปลดล็อกให้กูก่อนดิน้อง ไปดิ
มันไม่ได้ล็อกไอ้ควายเอ้ย
เอ้ยพี่ไปด้วยได้ไหม
ไปไหนครับผม
เนี่ยไปร้านเสื้อผ้าข้างหลังนั้นอะ
โอเค
โอ้โหดูขับบนฟุตบาทเลยนะ เสียเยอะอะ
ฟุตบาทปลอดภัยครับ
โอเค ขอบคุณครับ ไปไหมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม อ๋อไม่เปลี่ยนเหมือนกัน
เย้
หล่ออ่ะคือหล่ออ่ะจริงอ่ะ
หล่อจริงโอเด็ก
หนุ่มไก่อาจ้ะเขาเรียกว่าหนุ่มไก่อา
เขาอยากมาทักทายโยคุณคิงอ่ะ
หนุ่มไก่อา
ดีๆคือไม่ขาดตัวเรือนไงเคสอะ ไม่มีพี่อะก็ไม่มีใครเหลือแล้วอะ
ไม่ได้รู้ไหมเนี่ยว่า เองโดนในพวกนั้นมันล้อยับเลยอ่ะไอออโต้ไอโบอะ
เออไอออโต้มันล้อพี่นะ
เออ
คือมันเปิดคลิปเสียงที่พี่ร้องเพลงอะ
มันล้อเองยับอ่ะทั้งวันอ่ะทุกวันอ่ะคือมีเสียงเองอ่ะไอ้ดีกว่า
มัน
อ๋อมันเหงาแหละ
มันคิดถึงเองเว้ย
เออ
ไม่ผมก็คิดถึงพี่นะ
มันปากแข็งนะเว้ย
พี่โอ๊ตไม่คืนถ้ามี meeting นี่จะไปได้ไหมนะ
ไป
ไม่
รอวันไปต้องมีนะ
สัญญา
ไม่แล้วคือจะไม่กลับมาหรอ
สัญญาก่อน
ไปสัญญา
ไม่จะไม่กลับมาแล้วไง
สวัสดี
ครับ
โอ้ทำไมต้องมีข้างหลังอะโจทำไม
อะไรนะ
มันแบบมันพูดแล้วแบบกราฟเนี้ย
อ๋อ ไม่เป็นไร
กลับ
แต่ผมอะไม่ไปไหนอยู่ละ จูเนียร์เคส
รักรักรักน้องสองคนแล้วทวงอาเธอร์อะ
ก็คือเดี๋ยวผมมาได้ไหมผมเมินแป๊บนึง
ได้ ไปเถอะไป เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยไป ไปฮูดเดี๋ยว เออฮูดนี่เท่อยู่เหมือนกันนะน่ารักดี น่าจะเฟสชิงบ้านเหรอแกอะใช่ไหม <coughs> เห็นมีแก๊งเคลื่อนหลายแก๊งอยู่นะ นี่ เดี๋ยวป้าไปเซ็ตของแก๊งนั่นน่ะ
บ๊ายบายป๊าป๊า
บาย ป้าเป้ย
ครับว่าไง
ที่ไปก่อนนะ
โอเคครับเจอกัน
กระซิบทำไม
เดี๋ยวไปเซ็ตของแก๊ง
โอเคครับ
ป๊ากระซิบทำไม ป๊าป๊าไม่รถกับจูใช่ไหม
พี่สาวชื่ออะไรเหรอครับ
ไปลบไปลบ
ชื่อป๋อเป้ยครับ
โอ้โห
นั่นไงว่าแล้ว
หนูว่าจะเอาคันนี้ไป
ฮะ ชมน้องได้ไหม
โอ้โห
ใครคะ
น้องก็ดีพี่ก็ดีอย่าไป
น้องไง คุณ
ไปดิไปเซ็ตของดิ
กลับด้วย
ผมมาไกลจูเนี่ย เนี่ยพี่เก่าอาเธอร์เนี่ย
เนี่ยขโมยรถกูไปเนี่ย
อาเธอร์เนี่ย
จูอย่าเลือนดิ
อุ้ยเดินมาไอ้ยุ้ยหนูใช้รถแล้วไปคืนนูโฟกเนี่ยนะ
ได้นะหนู ไปอยู่ที่แลนด์อะ
ได้ได้ได้ ไปวนก่อนน้อง
แปลอะไรสักของเหรอ
เออใช้ของต้องกลวย ฝันดีด้วยพี่ตามพี่ตามเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยว
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.